สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สบายดีกันอยู่เนาะ เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ เชื่อในการปกป้องของพระเจ้า ในวันนี้นะคะก็เป็นเปลี่ยนมุมเนาะ จะเห็นได้ว่ามีตุ๊กตาน้อยๆ อันนี้จะเป็นมุมที่อาจจะชอบมานั่งอ่านหนังสือแล้วก็อธิษฐานนะคะ เฝ้าเดี่ยว แล้วก็วันนี้มาพร้อมกับน้องเอ่อลูกแกะตัวน้อยๆ อันนี้นะคะมีน้องคนหนึ่งเขาให้มาตอนวันเกิด แล้วก็ เขาฝากเลี้ยง ตอนนี้ก็ไม่ต้องฝากเลี้ยงแล้ว เพราะน้องเขาเติบโตกับพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในวันนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆที่จะมาแบ่งปันให้ฟัง ถ้าพี่น้องได้มีโอกาสได้ดูวิดีโอก่อนหน้านั้นนะคะ ของอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทำอย่างไรเมื่อเรารู้สึกว่างเปล่า พอมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรียนรู้ในการที่จะเข้าไปรับมากกว่าพยายามด้วยตัวเองนะคะ เรา พวกเราทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าชีวิตที่เราเดินกับพระเยซูเนาะเป็นชีวิตที่เอ่อ เอ่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เรื่องราวของพระเจ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเรารู้สึกว่า เอ่อเราฝืดๆข้างในเราไม่ไหลลื่น เราต้องสังเกตตัวเองแล้วว่ามันเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าที่พระเจ้ากำลังบอกเราว่าเราขาดการที่เราจะใช้เวลากับพระเจ้าหรือเปล่านะคะ เอ่อนานมาแล้วล่ะมีคนพูดเอ่อบอกว่าบอกตัวเองว่าเอ่อตัวเองเนี่ยพยายามที่จะเป็นคริสเตียนที่ดี ก็ตอนนั้นก็ไม่เข้าใจแต่พอเวลาผ่านมาเนี่ยก็ได้เข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเอ่อเราไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามพยายามและพยายามเพื่อที่จะเป็นคริสเตียนที่ดี แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นลูกที่พระเจ้ายอมรับนะคะ และพระเจ้ารักเรา อย่างที่เราเป็น และเมื่อพระเจ้าได้หัวใจของเราแล้วเนี่ย พระเจ้าได้ทุกสิ่งในชีวิตของเรานะ ก็ต้องย้อนกลับไปว่าตอนที่มาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเป็นพุทธที่แบบพุทธจ๋ามากนะคะ เพราะว่ามาจากครอบครัวที่เป็นพุทธแล้วก็เป็นคริสเตียนคนแรกของครอบครัว คุณพ่อนี่จะเป็นมหาดเล็กในหลวงของรัชกาลที่เก้านะคะ ดังนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านนี่ก็ค่อนข้างที่จะสตริกแต่ว่าคุณพ่อไม่ได้ไม่ได้ดูแลตัวเองก็คือแยกทางกับคุณแม่ตอนที่ตัวเองอายุห้าขวบ ดังนั้นเนี่ยตัวเองโตขึ้นมาด้วย เอ่อเป็นเหมือนกับ ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางปล่อยให้มันมีโตขึ้นตามมีตามเกิดอะไรเงี้ย ดังนั้นภาพลักษณ์ของความเป็นพ่อเนี่ยก็ขาดหายไปในชีวิตนะคะ และเมื่อมาเชื่อพระเจ้ามีการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพัน พระเจ้าช่วยปลดหนี้ก้อนใหญ่ในสมัยนั้นก็แสนกว่าบาทถือว่าเยอะเนาะ มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็พยายามที่ ณจุดจุดนั้นเนี่ยพอเราเห็นการอัศจรรย์เนี่ยเราก็เข้ามาหาพระเจ้าด้วยการที่เรามีความต้องการที่จะได้ได้รับพระพรมากกว่าในการที่เราจะเรียนรู้รู้จักว่าใครเป็นผู้ที่ เรียนรู้ในการที่ต้องการพระพรมากกว่ารู้จักผู้ที่ให้พระพรนะคะ ก็พยายามทำทุกอย่างพยายามทำทุกอย่างให้พระเจ้าพอใจนะคะแล้วก็พยายามที่จะเป็นคริสเตียนที่ดีอธิษฐานอดอาหารไปคริสตจักรนะทำโอ้เคร่งครัดหมดแต่ว่าความสัมพันธ์กับตัวเองความสัมพันธ์ของตัวเองกับพระเยซูเนี่ยไม่มีนะคะ เอ่อเป็นคล้ายๆฟาริสีอ่ะก็คือไปโบสถ์เสร็จถวายทรัพย์กลับบ้านนอน <laughs> เป็นสโลแกนของตัวเองไม่ดีเลยนะคะพี่น้องแต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดที่จะอดทนกับตัวเองมากจนมาถึงวันนี้พระเจ้ารู้ว่าวันนี้ต้องเกิดขึ้นดังนั้นพระเจ้าจึงอดทนกับตัวเองมากพระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอ มาถึงณจุดจุดนี้นะคะอยากจะเน้นให้พี่น้องบางท่านนะคะได้เข้าใจตรงจุดจุดนี้ว่าเราจะต้องเรียนรู้ในการที่จะให้ เวลา เขาเรียกว่าให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของแต่ละคนมากกว่าที่เราจะเข้าไปเป็นพระเจ้าในชีวิตของเขานะคะ เพราะว่า อย่าพยายามเร่งนะคะ อย่าพยายามเร่งสิ่งใดก็ตามที่ยังไม่ใช่เวลาของพระเจ้า ยกตัวอย่างเช่น วงจรของผีเสื้อเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากไข่ใช่ไหมคะเอ่อแล้วก็ตัวหนอนแล้วก็ดักแด้แล้วถึงจะเป็นผีเสื้อที่สวยงามถ้าเมื่อใดก็ตามเราพยายามที่จะไปเร่งเอ่อไอตัว ตัวตัวตัวหนอนให้มาเป็นผีเสื้อโดยข้ามขั้นตอนไปเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อผีเสื้อตัวนั้นพิการนะคะ อย่าพยายามที่จะทำงานล้ำหน้าแทนพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ารู้ดีว่าวันและเวลาของแต่ละคนเนี่ยมีถึงตรงจุดไหนนะคะ มันมีภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า between the promise to the palace still has a process ก็จะแปลว่า ในระหว่างเส้นการเริ่มต้นของพระสัญญานะคะจนกว่าจะไปถึงยกตัวอย่างเช่นชีวิตของโยเซฟก็คือเอ่อ palace ก็คือพระราชวังใช่ไหมคะมันจะต้องมีตรงกลางก็คือมันจะต้องผ่านขบวนการนะคะชีวิตของเราแต่ละคนมันมีขบวนการของแต่ละคนที่จะเติบโตกับพระเจ้าเวลาที่เราจะเรียนรู้ในแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็พระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายพระเจ้าไม่รีบแต่ว่าพระเจ้ารู้แล้วว่าวันและเวลาของแต่ละคนเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ มาถึงตรงจุดนี้ก็ อยากจะแชร์ให้พี่น้องได้ฟังว่าชีวิตคริสเตียนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในหนังสือมัทธิวบทที่หกข้อที่หกบอกว่า ให้เราเข้าไปรับในห้องชั้นในเมื่อเรารู้สึก แห้งรู้สึก ไม่ค่อยไม่ค่อยไหลลื่นทางด้านฝ่ายฝ่ายจิตวิญญาณรู้สึกแห้งๆเราจะต้องรีบเข้าไปหานะคะ ในห้องชั้นใน ห้องชั้นในของเราก็อาจจะเป็นห้องนอน หรืออาจจะเป็นอย่างของตัวเองในวันนี้เป็นห้องนั่งเล่น เป็นที่ที่จะใช้เวลากับพระเจ้านั่งฟังเสียงของพระองค์ ถ้าหยุดอยู่บ้านเนี่ยก็จะเปิดเพลงนมัสการนะ แล้วก็ทำงานไปอะไรก็คุยกับพระเจ้าไปนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้มีเวลาของตัวเองนะคะ มีเหมือนกันนะคะ ก็ ใช้ชีวิตให้มันสมดุลนะพี่น้อง คืออย่าแบบสุดโต่งไปทีเดียวเนี่ย เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีความชื่นชมยินดี ในแผ่นดินสวรรค์มีแต่ความชื่นชมยินดีนะคะ และเมื่อเราเข้าไปรับในห้องชั้นในเนี่ย เรียนรู้ในการฟังเสียงของพระองค์เนี่ย และรับสิ่งนั้นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำเนี่ยออกมา และ เอาสิ่งนั้นไปทำสิ่งนั้นต้องเกิดผลอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะคะพยายามที่จะทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ การทำการทำสิ่งต่างๆให้กับพระเจ้าไม่ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะเป็นความตั้งใจที่ดีนะคะอย่าเข้าใจผิด เป็นความตั้งใจที่ดีแต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้ในการที่เราจะถามพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้เราทำอะไรนะคะ ความคิดของพระเจ้าสำหรับเรื่องเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรนะคะเพราะว่าถ้าสิ่งใดก็ตามที่มาจากพระเจ้านะคะพระเจ้าจะทรงโปรดกระทำให้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นการงานหรืออะไรก็แล้วแต่พระเจ้าจะจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่มันจำเป็นสำหรับงานนั้นให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าไอเดียมาจากพระเจ้าความคิดมาจากพระเจ้าและพระเจ้าไม่เคยล้มเหลวพระเจ้ามีกำลังพลมากมายที่จะเดินไปกับเราพระเจ้ามีคลังทรัพย์อันมโหฬารที่จะจัดเตรียมให้กับเราแต่เราจะต้องเรียนรู้ในการที่เราจะเข้าไปรับสิ่งนั้นนะคะในห้องชั้นไหนซึ่งไม่มีใครเข้าไปได้สามีของเราเข้าไปไม่ได้แฟนเราเข้าไปไม่ได้ลูกเราเข้าไปไม่ได้มีแค่เรานะคะกับพระเจ้าเท่านั้น มี พระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนาะเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรานะคะพระองค์จะช่วยเรานะคะแล้วมันไม่มีสิ่งใดที่ยากเกินไปที่ เราไม่สามารถที่จะทำได้นะคะเพราะว่าพระคุณของพระเจ้าก็มีเพียงพอ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเนี่ยพูดง่ายๆเพื่อผลประโยชน์สำหรับตัวเราเองแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่เหนือเราเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของคนอื่น อ่ะก็จะพูดถึงข้อพระคัมภีร์ในอิสยาห์หกสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งเนาะ พระวิญญาณของพระยาเวห์องค์เจ้านายทรงอยู่เหนือข้าพเจ้าเพราะว่าพระยาเวห์ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนที่ทุกข์ใจ พระองค์ทรง พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้าไปเพื่อปลอบโยนคนชอกช้ำใจและเพื่อประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยทั้งประกาศการเปิดเรือนจำแก่ผู้ที่ถูกจำจองเชื่อว่าพี่น้องคงได้ฟังคำพยานพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ตอนที่ไปไปที่ศรีลังกาเรียบร้อยแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะจากที่ มีคำพยานที่จะมาแบ่งปันก็จะเกี่ยวข้องกับหัวข้อเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราเรียนรู้ในการเข้าไปรับเรามีความสัมพันธ์กับพระองค์ใช่ไหมคะเราได้ยินเสียงของพระองค์และเราจะคุ้นเคยได้อย่างง่ายดายว่าเสียงนี้เป็นเสียงของพระเจ้า มีวันหนึ่งประมาณ เอ่อน่าจะประมาณเกือบครึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ เอ่อได้มีโอกาสนะคะ ตอนนั้นยังเรียนเรียนพระคัมภีร์อยู่ เดี๋ยวต้องกลับไปเรียนในในเดือนหน้า เอ่อก็พอเรียนเสร็จช่วงบ่ายใช่ไหมคะ วันเสาร์ก็ไปร้านทำผมนะคะ ก็จะไปทำผม เอ่อพอดีก็เห็นน้องคนหนึ่งนะคะ เขานั่งทำผมอยู่ แต่แบบเขาผอมมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าจากแวบแรกที่เห็นเนี่ย คิดว่าเขาน่าจะไม่สบายนะ แล้วก็นั่งสักพักหนึ่งก็เห็นว่า แฟนของเขาเนี่ยก็มาจูงเขาออกจากร้านทำผม แล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นรถและกลับบ้าน ในเวลานั้นเองเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เล่าในจิตใจว่าอย่าปล่อยเขาไปจนกว่าจะไปอธิษฐานให้เขา ก็ท้ายที่สุดก็เดินไปขออนุญาตเขาแล้วก็อธิษฐานเผื่อเขานะคะ พออธิษฐานให้เขาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็บอกว่า เอ่อ เขายังมีความความขมขื่นนะคะ ความเกลียดความขมขื่น ซึ่งเขายังไม่สามารถที่จะให้อภัยได้ ถามเขาซิว่าใช่ไหมมีไหม พอถามน้องเขาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องเขาก็ขนลุก เขาก็บอกขนลุก เขาก็บอกใช่ค่ะ มีค่ะ ก็อธิษฐานให้เขา พอสักพักหนึ่งก็มีความรู้สึก อู้ <laughs> ตอนนี้ขณะที่พูดตอนนี้ยังยังสัมผัสถึงการทรงสถิตได้ขนลุกที่ค่ะ ก็ก็คำถามที่สองอธิษฐานให้เขาใช่ไหมคะ ทีนี้มีความรู้สึกว่าถ้าจะปล่อยเขากลับไปบ้านไม่ได้แล้ว เอ่อเหมือนกับพระวิญญาณนำเราแล้วล่ะ ก็คือเราเราต้องก้าวก้าวต่อไปก็คือ เอ่อขอที่จะอธิษฐานเผื่อเขาอะนะคะ แล้วก็ขอนำที่จะให้เขารับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะเราเชื่อว่าไม่ว่าน้องเขาจะเป็นอะไรเนี่ย เอ่อพระเยซูทรงมีฤทธานุภาพที่จะช่วยเขาได้รักษาเขาได้ และเพิ่งมารู้ว่าน้องเขาอะค่ะผ่าตัด เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ต่อม ต่อมเสียงอะค่ะ เอ่อ กล่องเสียงอะนะคะ ทำให้เสียงพูดของเขาเนี่ยมันเป็นเสียงที่ไม่ชัดเลย แล้วเวลาที่เขาพูดออกมาเนี่ยดูเหมือนกับเหนื่อยมากนะคะ ก็เขาก็บอกว่าเขาถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณเขาผ่ามาประมาณห้าปีแล้ว แล้วหลังจากนั้นน่ะมัน มันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องแบบว่าเหมือนอยู่บนเตียงตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ ก็ต้องติดเตียงอะไรเงี้ย ก็ต้อง ต้องให้ อ่า แฟนคอยช่วย เอ่อ ประคองตัวเองเวลาที่จะออกไปไหน ก็พอ พออธิษฐานนำเขารับเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ย ก็ได้ยินเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกว่า เอ่อ น้องคนนี้ชอบร้องเพลง และ และเสียงเพลงของเขา เพลงของเขา เสียงของเขาเนี่ยเพราะมาก ก็ถามเขาไปว่า น้อง น้องชอบร้องเพลงใช่ไหมคะ เวลาตอนที่น้องยังไม่ ที่น้องปกติดีก่อนที่น้องจะผ่าตัด เขาบอก เขาก็ตะลึง แฟนเขาที่ยืนอยู่ข้างๆก็แบบ จริงเหรอ เขาก็บอกว่า ใช่ พี่รู้ได้ไง แล้วน้ำตาเขาก็คลอนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพ อ่า เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะคะ หลัง หลังวิดีโออันนี้นะคะ ก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือคำพยาน ก็คือขอพระเจ้าได้รับเกียรติทั้งหมด แล้วก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเขาที่บ้านนะคะ คือเสียงเขาเพราะมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้องลองฟังดู เอ่อ ถ้านะคะตัวเองทำได้ พี่น้องที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ต้องทำได้ เพราะว่า ตัวเองเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายไปกว่าพี่น้องเลย แต่เพียงแต่ว่าพระเจ้าฝึกมาให้เป็นแบบนี้ และต้องมาทำงานให้กับพระเจ้าต้องมารับใช้พระองค์นะคะ และมากไปกว่านั้นพี่น้อง เอ่อถ้าพี่น้องเรียนรู้ในการที่จะพักสงบ เพราะว่าอย่าลืมว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็น วิหารของพระเจ้า ภาษาอังกฤษใช้คำว่า resting place ดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้ในการที่จะพัก ต่อให้เราเหนื่อยขนาดไหนนะพี่น้อง เราจะต้องหาเวลาที่ปลีกตัวมาเหมือนดังเช่นที่พระเยซูทรง หาเวลานะคะ ตื่นแต่เช้ามืดเพื่อที่จะมีเวลาส่วนตัว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พระองค์ก็ได้ทำให้เราเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ของพระองค์กับพระบิดานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะคะ ไม่ว่าวันนี้พี่น้องจะยุ่งขนาดไหนนะคะ อย่าลืมที่จะหาเวลาที่จะเข้าไปหาพระบิดา เพราะว่า หลายต่อหลายครั้งนะพี่น้องพระองค์ทรงรอเรานะคะ และพระองค์ทรงมีสิ่งดีที่จะบอกกับเรา โอ้ ตอนนี้สัมผัสถึงการทรงสถิตได้ ขนลุกมาก พี่น้องแหลกการงานใน สิ่งที่พี่น้องต้องการที่จะทำให้กับพระเจ้าและหากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้าจะทรงโปรดกระทำให้สำเร็จนะคะ ปราศจากซึ่ง การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ปราศจากซึ่งความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระองค์แล้วปราศจากซึ่งการที่เราจะใช้เวลา ในการที่จะนั่งฟังพระองค์นะคะเหมือนดังยอนก็ดีที่เอาศีรษะอิงที่พระสวงของพระเยซูก็ดีหรือจะเป็นนางมารีนะคะที่นั่งอยู่แทบเท้าขององค์พระเยซูก็ดีภาพเหล่านี้เป็นภาพที่ สอนให้เราได้รู้ว่าการที่เราใช้เวลากับพระเจ้าเรียนรู้ในการที่เราจะเข้าไปรับสิ่งที่ดีที่สุดอะพี่น้องเพราะว่า เอ่อเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตของเราเราจะรู้เลยว่าไม่มีสิ่งไหนที่จะสำคัญนะคะในชีวิตของเราไปมากกว่าพระเยซูอีกแล้วเราต้องการพระองค์มากขึ้นมากขึ้นในทุกวันและพระองค์ทรงเป็นแหล่งของทุกสิ่งการที่เราจะให้ไฟนะคะในห้องนี้เอ่อเปิดไฟได้มันก็จะต้องเชื่อมต่อกับปลั๊กเชื่อมต่อกับ สายไฟอะไรทั้งหลายแหละการที่เราจะให้ชีวิตของเราไหลล้นนะคะด้วยการเจิมที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อการงานของพระองค์ที่พระองค์ต้องการให้เราทำนั้นประสบความสำเร็จหรือเกิดผลหรือมีคำพยานเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์นั้นเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในการที่เข้าไปรับนะคะพี่น้อง เข้าไปนะคะ และพี่น้องจะเรียนรู้เลยว่าในห้องชั้นในนั้นฟังเสียงของพระเจ้าบางครั้งนะคะ พระเจ้าอยากจะบอกว่าพระเจ้ารักพี่น้องมาก พระเจ้ารอวันนี้ที่จะให้พี่น้องได้เข้ามา และเมื่อพี่น้องพี่น้องได้มีโอกาสที่จะฝึกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกว่าที่ตัวเองจะมีวันนี้นะคะ ก็ผ่านการฝึกมาเยอะมาก อย่างที่ได้เล่าไปให้ฟังแล้วว่าตั้งแต่ตอนต้นว่าสมัยก่อนนี้เป็นพยายามเป็นคริสเตียนที่ดีมากนะคะ แต่ตอนนี้เมื่อตัวเองรู้ว่าเป็นลูกสาวของพระเจ้านะคะ และเอ่อเราเป็นใครในพระองค์ และพระเจ้าประทานอะไรให้กับเรา เรามีสิทธิอำนาจอะไรที่พระเจ้าประทานให้ผ่านทางไม้กางเขนนั้น เราก็สามารถที่จะมั่นใจในการที่เราจะมีชีวิตอยู่ เราจะใช้ชีวิตของเราให้เป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ และในขณะเดียวกันก็เป็นพระพรให้กับผู้อื่นและเป็นภาชนะให้กับพระเจ้าเพื่อที่ พระเจ้าจะใช้เราได้ อย่าลืมนะคะว่า เวลาที่เรามีจุดอ่อน พระเจ้าต้องการใช้จุดอ่อนนั้นน่ะ พระเจ้าต้องการเปลี่ยนจุดอ่อนนั้นให้เป็นจุดแข็งเพื่อที่พระเจ้าจะได้รับเกียรติ แต่ว่าการทำงานของมารซาตานก็คือมันจะใช้จุดอ่อนนั้นน่ะ กระทำให้เราอะรู้สึกดาวลงแย่ลง แล้วก็โทษตัวเอง แล้วก็รู้สึกสงสารตัวเอง ไม่เหมือนกันนะคะพี่น้อง ในวันนี้นะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะว่า เอ่ออย่าเร่งรัดนะคะพยายามอย่าทำงาน อย่าทำงานล้ำหน้าพระเจ้านะคะ อย่าเร่งรัดอะไรถ้ามันยังไม่ไม่ถึงฤดูกาลของมันนะคะ เรียนรู้ในการที่จะย้ำหลายครั้งเลยว่าพระคุณของพระเจ้าก็มีเพียงพอ เรียนรู้ในการที่เราจะให้พระคุณกับตัวเอง พระคุณกับคนอื่น และมั่นใจวันและเวลาของพระเจ้า ถ้าสิ่งนั้นมันยังไม่เกิด ก็ถ้าพระเจ้ายังเงียบอยู่ ก็จงรู้เถอะว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรให้กับเราอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ พระเจ้า สร้างนางเอวาขึ้นมาใช่ไหมคะ ให้เป็นภรรยาของอาดัม พระเจ้าให้อาดัมหลับสนิท และพระองค์ก็ดึงซี่โครงของอาดัมออกมาเพื่อสร้างให้เป็นผู้หญิง และต่อมาให้กับให้เป็นภรรยาของอาดัม เวลาที่พระเจ้าเงียบ ขอให้รู้เถอะว่าพระเจ้ากำลังทำงานเพื่อเราอยู่ และการทำงานของพระเจ้า วิธีการทำงานของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ทำงานเฉพาะคนบางคน แต่การทำงานของพระเจ้านั้นมีผลกระทบต่อคนจำนวนมากมาย เพื่อแผ่นดินของพระองค์จะมาตั้งอยู่ เพื่อแผนงานของพระองค์จะประสบความสำเร็จในชีวิตของเรา ในสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอพระเจ้าปกป้องพี่น้องทุกคน ขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าปกคลุมพี่น้องทุกคนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตา ฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเหนือกอน